ก่อนอื่นนะครับต้องขอบคุณนะครับทุกๆคนแล้วก็สวัสดีทุกๆคนนะครับที่เข้ามาร่วมเวทีแชร์มุมข่าว นะครับเราเบื้องลึกนะครับ ในการที่จะหาบทสรุปนะครับในประเด็นที่มีการถกเถียงกันกันทางสังคมอยู่ณตอนนี้นะครับ การพูดคุยวันนี้นะครับประเด็นที่เราหยิบยกขึ้นมาคุยเนี่ยมันจะนำไปสู่อะไรครับ
ก็ ต้องต้องเรียน แต่ละท่านนะครับจริงๆหลายท่านก็อยู่ในวงเสวนาเรามาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ประเด็นหลักก็คือเป็นโครงการที่ เราอยากทำร่วมกันนะครับระหว่างคนในวิชาชีพแล้วก็ภาควิชาการนะครับรวมทั้ง ภาคประชาสังคมหรือว่า คนที่ทำงานในพื้นที่นะครับเพื่อร่วมกันตรวจสอบนะครับว่ามันมีประเด็นข้อมูลข่าวสารอะไรที่เกิดความคลาดเคลื่อนหรือว่ามีประเด็นเกิดความสับสนในสังคมนะครับ อันนี้เป็นโครงการของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นะครับหลักเราก็เริ่มต้นด้วยการหยิบยกจากข้อเท็จจริงนะครับจากในพื้นที่ข่าวหรือว่า อยากได้ข้อมูลจากนักข่าวในพื้นที่บรรณาธิการนะครับมาเป็นประเด็นในการถกเถียงกันครับว่าใน ห่วงเวลาหนึ่งๆของปัญหาที่เกิดขึ้นในกระบวนการการสื่อสารที่ผิดพลาดคลาดเคลื่อนเนี่ยนะครับ ที่เราเรียกว่าอาจจะเป็น disinformation จาก การทำงานในกองบรรณาธิการหรือว่าการได้รับข้อมูลที่ผิดพลาดมา รวมทั้งอาจจะมี agenda ของบางกลุ่ม บางก้อนนะครับรวมทั้งในโลกของสื่อสังคมออนไลน์ ที่ส่วนใหญ่ก็ใช้ความคิดเห็นนำประเด็นข้อเท็จจริงเรื่องเหล่านี้พอเกิดขึ้นในสังคมแล้วก็เกิดความสับสนนะครับเราก็เสนอเป็นแนวทางครับว่าวิธีการเหล่านี้น่าจะเป็นทางเลือกหนึ่งในการที่ ร่วมกันทำงานกันนะครับทั้งสามภาคส่วน ที่จะขับเคลื่อนแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ในระยะยาวนะครับซึ่งก็จะมีอาจารย์สิกขเลศจะรวบรวม เป็นข้อมูลของเราให้ชุดหนึ่งนะครับเรื่องเหล่านี้พอเสร็จสิ้นก็ จะเผยแพร่แล้วก็ เรียนสอบถามความคิดเห็นแต่ละท่านกันด้วยนะครับว่าคิดเห็นกันอย่างไรในการที่จะทำให้โครงการ สามารถดำเนินการต่อได้อย่างยั่งยืนแล้วก็มีความร่วมมือกันอย่างเหนียวแน่นมากขึ้นครับ
วันนี้ผมขอเริ่มที่นะครับโจ้นะครับ ปราการแสนอุบลเนี่ยนะครับที่จะมาให้ภาพนะครับเรื่องของโควิด นะครับเรื่องของวัคซีนแล้วก็ เรื่องของเถียงนาโมเดลในภาคอีสานนะครับว่า ในบริบทของ การ เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารในภาคอีสานหรือการจัดการเถียงนาโมเดลเนี่ยนะครับในในภาคอีสานนี่มันเป็นยังไงนะครับ
โอเคครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับแล้วสวัสดีท่านที่ รู้จักกันมาก่อนการเฟียสพี่เจริญรักนะครับแล้วก็ทุกทุกท่านที่ไม่รู้จักก็ได้รู้จักกันวันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับ เอ่อ ผมจะเริ่มเริ่มอย่างที่เล่ากับพี่เล็กฟังเมื่อเมื่อวานที่คุยกันนะครับเพราะว่า ไอ้เรื่องเถียงนาโมเดลนี่มันเกิดขึ้นมาหลังจากที่ล็อกดาวน์ครั้งล่าสุดวันแรกนะฮะผ่านไปสักประมาณสักสองสัปดาห์นี่แหละ เท่าที่ปรากฏมันมีข่าวจากหนองบัวลำพู มีเด็กกลุ่มนึงประมาณแปดคน เขาก็กลับมาจากกรุงเทพ เสร็จแล้วเนี่ย ก็ด้วยความเป็นห่วงห่วงครอบครัวของ เพื่อนบ้านก็เลยไป อยู่ที่กระท่อมเถียงนานี่แหละครับเถียงนาของใครคนใดคนหนึ่งหนึ่งหนึ่งแปดคนนั้นอ่ะ ก็คือเอาเต็นท์ไปกาง ไปใช้บริการห้องน้ำห้องส้วมด้วยกัน อ่าอาว่าแยกตัวไปอยู่ตรงนั้นสิบสี่วันอันนี้เป็นเป็นทางเลือกของเขาซึ่งจริงๆแล้วเขายังไม่ได้ตรวจด้วยซ้ำไป นะครับแต่เนื่องจากว่ามาจากพื้นที่เสี่ยงก็เลย ยอมที่จะกักตัวอยู่ตรงนั้นอ่ะสิบสี่วันเพื่อให้มันรู้ดำรู้แดงไปเลยว่าเออ มันเป็นหรือไม่เป็นประมาณนี้ นะครับ แล้วถัดจากนั้นมาก็ประมาณสักภายในสัปดาห์นั้นแหละก็จะมีเหตุการณ์ทำนองนี้เกิดขึ้นอีกที่มุกดาหารบ้างสารคามบ้างยโสธร รวมไปถึงหมวดอุบลราชธานีนะครับ ก็คือเรื่องของการแยกตัวออกไปอยู่เถียงนาเนี่ยมันก็จะเริ่มมาจากณช่วงเวลานั้นนะครับ นี่พอถัดจากนั้นมาเนี่ย ก็มีคุณหมอทวีสิน ยืนบนโพเดียมแล้วก็พูดถึงเรื่องนี้ ผมก็มองว่าเออผมก็มันก็เป็นเรื่องที่เป็นทางเลือกนะครับเพราะตอนนั้นยังไม่มีศูนย์พักคอย คือภาครัฐเนี่ยอาจจะคิดยังไม่ทัน ว่าจะต้องทำอะไรบ้างมันก็ยังงงๆกันอยู่ตอนนั้นเพราะว่าหลังจากเพิ่งแตกรังออกมาครั้งนั้นน่ะ ก็คือต่างคนต่าง ต่างเลือกหาวิธีที่จะ ป้องกันตัวเองพูดง่ายๆนะครับ นี่เรื่องของศูนย์พักคอยโรงพยาบาลสนามนี่มันเกิดขึ้นมาทีหลังไงแต่ตอนนั้นน่ะมันเลือกไม่ได้ แล้วถามว่าจะทำยังไงถึงจะทำให้มันรอดได้ตอนนั้นน่ะนั่นคือ ทางเลือกที่ที่ที่สามารถทำได้แต่ว่า มันก็ไม่ใช่ทั้งหมด เพราะว่าคนที่มาจากกรุงเทพเนี่ย บางคนมันก็ไม่มีเถียงนาไง มันก็เลือกที่จะไปอยู่ตรงนั้นไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะว่าแต่ละท่านแต่ละครอบครัวแต่ละคนที่ไปเนี่ย
ครับ
สถานภาพทางสังคมหรือว่า ฐานะมันต่างกันอ่ะมันไม่มีแล้วก็คำว่าเถียงนาเนี่ย มันมี หลายหลายหลายระดับตั้งแต่แค่ที่บังแดดไม่มีส้วมจนกระทั่งว่าโอเคระดับเถียงนา วี ไอ พี ก็มีซึ่งสามารถที่จะพักอาศัยอยู่ได้ เลยก็ก็มีแบบนั้นนะครับก็คือเป็นบ้านหลังที่สอง แต่เราได้ขึ้นขึ้น ขึ้นอยู่กับฐานะนะครับ นะครับ นี่ส่วน ส่วนเรื่องของ ความเห็นเนี่ยผมว่า มันเป็นเรื่องของ อะไรล่ะ เรื่องของการ ย่อความแล้วมาขยายผลมากกว่า ที่ที่มันทำให้เกิดอีกภาพหนึ่งนะครับจริงๆแล้วเจตนาของหมอเนี่ยอาจจะคุณหมอทวีสินอาจจะมองว่า
อืม
นั่นคือทางเลือกที่สามารถทำได้ตอนณณช่วงเวลานั้น
ครับ
แต่คนนี้ มองเถียงนาเป็นเป็นอะไรหรือแม้กระทั่งคนอีสานเองเนี่ย ยังมองเถียงนาคนละเรื่องเลยเพราะว่าเถียงนาที่บ้านเขากับบ้านคนอื่นมันอาจจะต่างกัน
พี่ ช่วงพี่โจพูดรบกวนพี่ออสขึ้นเถียงนาให้ให้ดูหน่อยที่ที่ผมส่งไปว่าไป เก็บมาหลายที่อยู่เหมือนกันก่อนหน้านี้
ครับ ก็คือ ถ้า ถ้าคนอีสานเองเนี่ยคนอีสานแท้ๆเนี่ยนะครับที่มีนานะฮะที่ที่ประกอบอาชีพทำนาเนี่ยจะรู้ว่าการนอนนาเนี่ยมันเป็นเรื่องของ อะไรที่มันสนุกนะครับ มันสนุก มันเป็นการพักผ่อนอย่างหนึ่งในช่วงเวลาที่ที่สามารถที่จะทำได้ก็คือ ในช่วง หว่านไถเนี่ยช่วงช่วงที่มีการเพาะปลูกเนี่ยมันก็จะเป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งซึ่งมันจะมีปลามี มีบรรยากาศแบบว่าโอเคเลยแหละ แล้วก็อีกช่วงหนึ่งที่จะต้องไปนอนนาเนี่ยคือช่วงเก็บเกี่ยวใช่ไหมฮะ ซึ่งซึ่งช่วงเวลานั้นน่ะการนอนนาของคนที่เป็นลูกอีสานชาวนาจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่ มันไม่ใช่อุปสรรคอะไรเลยอ่ะมันเป็นเรื่องของวิถีที่ต้อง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 ไปต้องทำต้องกินต้องอยู่อยู่แล้วไง นะครับทีนี้ถ้าคนไม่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 รู้จักไม่ไม่เข้าใจคำว่านอนนาเนี่ย ก็คือเอาชีวิตมาลำบากในในกระท่อมนี้อะไรประมาณนี้นะครับแล้วนี่มันก็จะถูก ถูกแปลงสารไปว่าโอเคไอไออยู่อย่างเงี้ยแหละถ้าเกิดว่ามันไม่มีอุปกรณ์ไม่มีหมอไม่มีแพทย์มาดูแลเนี่ยมันอาจจะตายอยู่ที่นี่หรือเปล่ายังไงใช่ไหม ก็เลยก็เลยเป็นปรากฏการณ์ของการแสดงความเห็นนั่นแหละครับเพราะว่า ส่วนหนึ่งผมมองว่า เอ่อ ฝ้าที่เอา เอาความเนื้อความตรงนี้ไปไปย่อความแล้วก็ไปไปพาดหัวเนี่ย ก็เจตนาก็ชัดเจนว่ามันคืออะไรอยู่แล้วนะครับ คือคือถ้าถามว่าคุณนอนนาเนี่ยคุณนอนได้ไหมถ้าเกิดว่าสมมติไม่ป่วยนะก็นอนได้นะครับจะอยู่กี่วันมันอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่า เอ่ออีกฝากหนึ่งถ้าทำให้มันเป็นเป็นเรื่องของการย่อความแล้วก็ไปขยายผลในทางอีกฝากโลกหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นเจตนาอยู่แล้วว่า เอ่อการการการตั้ง การตั้งธงว่าเป็นต้องเป็นคู่กรณีกับกับคุณหมอทวีสินแล้วกันนะ ถ้าถ้าเขาพูดอะไรมาเป็นสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยมันก็จะแบบเอาเฉพาะไอ้ส่วนที่ไม่ดีเราไปขยายความ
อ่า
แต่ไอ้ส่วนที่ดีมันไม่ได้พูดถึงไง
อืม
อันเนี้ยเป็นเป็นสิ่งที่เห็นเห็นมาปรากฏมาหลายๆกรณีนะครับไม่ใช่ว่าเรื่องของคุณหมอทวีสินอย่างเดียว
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น
อ่า
ฝั่งรัฐบาลแถลงอะไรปุ๊บเนี่ย ส่วนใหญ่ที่เห็นเป็น เป็นในทางตรงข้ามกันที่ไม่ได้เห็นด้วยเนี่ยก็จะเอาเฉพาะส่วนที่ไปย่อความในส่วนที่มัน มันเป็นอ่าเป็นลบนะครับเอามาเอามาขยายความแล้วก็พาดหัวเฉพาะตรงนั้น
ครับ
นะครับ
อืม
ซึ่งพูดอะไรมันก็น่าจะแบบ ผิดหมดอะ เพราะว่าถ้าจะยกตัวอย่างว่าโอเคบวกอยู่ฝั่งหนึ่งลบอยู่ฝั่งหนึ่ง แต่ตอนที่เอามาย่อความเนี่ยเอาเฉพาะไอ้ส่วนที่มันเป็นฝั่งลบมาถึงแม้ว่ามันทั้งสองอย่างเป็นตัวอย่างก็ชัด นะครับมันก็เลยออกมาเป็นภาพนี้ แล้วก็ คู่กรณี ที่จะหยิบมาเป็นคู่คู่ชกในในแต่ละประเด็นเนี่ยอย่างกรณีของ เถียงนาโมเดลเนี่ย กับ คู่กรณีที่ปรากฏเราเห็นนี่ก็คือจะเป็นน้องแนทใช่ไหมน้องแนทเกษรินใช่ป่ะ
ครับ
นะฮะซึ่งซึ่งผมก็มองว่า เอ๊ะถ้ามองอย่างมุมนักข่าวแล้วก็สงสัยไว้ก่อนนะครับว่า แล้วคุณคุณแนทเนี่ย เอ่อไม่เคยไม่เคยแสดงความคิดเห็นในในประเด็นอะไรหลาย ๆ อย่าง ตลอดมานี่ไม่เคยปรากฏเลย แล้วจู่ๆมามา มามาให้ความเห็นเรื่องเถียงนาโมเดลนี่ได้ยังไงประมาณเนี้ย เออมันก็น่าสงสัยอ่ะแล้วหรืออาจจะไม่ต้องสงสัยแล้วก็สงสัยไปแล้วล่ะก็ อาจ อาจจะเป็นเพราะว่านี่คือการเอ่อเรียกว่าประดิษฐ์ขึ้นมา หาคู่กรณีขึ้นมานะครับ อาจจะเป็นใครก็ได้แต่ว่า เธออาจจะเป็นเอ่อคนที่น่าสนใจก็ได้ที่จะมาพูดเรื่องนี้ ใช่ไหม แต่เราก็ก็เลยเกิดเป็นอะไรเป็นเป็นภาพเรียกว่าผมเรียกว่าโปสเตอร์แล้วกัน
ครับ
เป็นคล้ายๆกับอินโฟกราฟิกอะแต่ว่ามันเป็นโพสต์คำพูดของแนทซึ่งมีใครไปถามนำก็ไม่รู้ แต่ว่ามันปรากฏออกมาแล้ว
อืม
แล้วผมก็ไม่เชื่อว่า เอ่อน้องแนทจะเป็นคนที่ทำโปสเตอร์นั่นเอง อันนี้ก็คือมองมองอย่างผิวๆนะครับ ประมาณนี้ครับ
ครับ ที่ที่เลยในในเรื่องของเรื่องของการรับรู้ข้อมูลข่าวสารหรือการบิดเบือนข้อมูลข่าวสารของของพี่น้องในพื้นที่รวมถึงเถียงนาโมเดลนี่เป็นยังไงบ้างครับเขียนครับ
อ่าสวัสดีครับ ผมภัทราวุฒิบุญประเสริฐนะครับ จากแฟนเพจเลยไทม์ออนไลน์จังหวัดเลยครับ ในส่วนของข้อมูลข่าวสารเรื่องเถียงนาโมเดล ก็เห็นปรากฏตั้งแต่ช่วงแรกๆใน การแพร่ระบาดของ ระลอกเดือนเมษายนนะครับ หลังจากนั้นก็ไม่ไม่ค่อยเห็นนะครับ แล้วก็หายเงียบไปแล้วมีสถานที่กักตัวสถานที่พักคอยของทางราชการเนี่ยเข้ามา แทนที่นะครับ แต่ ส่วนหนึ่งนั้นก็ยัง มีประชาชนที่ ไป กักตัวอยู่ตามสวนยางบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ รับผิดชอบตัวเองนะฮะซึ่งทางราชการก็เปิดช่องให้ว่าถ้าคนที่มาแล้ว เขาไปดู มาจาก สิบสาม จังหวัดพื้นที่เสี่ยงสูงเนี่ยไปดูสถานที่กักตัวที่บ้านแล้วไม่เหมาะสม นะครับเขาก็จะแนะนำออกคำสั่งนะครับ ทางอำเภอเนี่ยจะออกคำสั่งให้ไปกักตัวอยู่ตามสวนยางเลือกสวนไร่นาต่างๆนะครับ
ครับ
ก็ ช่วงหลังก็ บางคนก็ให้ความร่วมมือที่ดี นะครับ แต่บางคนก็ ยังฝ่าฝืนอยู่เขาก็เลย บังคับเลยแล้วกันนะครับ ให้ไปอยู่ในสถานที่กักรวมของชุมชนที่ได้จัดทำขึ้นมาในระยะหลังนี้นะครับ
ครับนะเรื่องเรื่องของ โควิดเรื่องของวัคซีนที่ในส่วนของสังคมใน แถบพื้นที่จังหวัดเลยรับรู้นี่เป็นไงแตกต่างจากส่วนกลางไม่มีอคติทางการเมืองอะไรเหมือนที่ทางทางส่วนของพี่โจ้เขาเขาประสบไหมครับเก่งครับ
ก็แน่นอนครับ <laughs> ตอนนี้พื้นที่ส่วนใหญ่พื้นที่สื่อในโซเชียลมีเดีย แขนงต่างๆ ทั้ง ไลน์ ทั้ง Facebook ทั้ง YouTube เนี่ย ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลนะครับ ด้วยความบริสุทธิ์ใจและด้วยหวังผลทางการเมืองเนี่ย ก็ เข้ามายึดพื้นที่ได้มากกว่านะครับ เข้ามาสร้างสร้างกระแส ได้มากกว่านะครับอย่างเรื่องวัคซีนเนี่ยก็มีข่าวปลอมข่าวลวง เข้ามา จำนวนมากประมาณว่าถ้าคน ไม่ฉีดเยอะๆหรือว่า เป็นความล้มเหลวของทางรัฐบาลเนี่ยก็มีความสุขความสะใจอะไรประมาณนี้นะครับเท่าเท่าที่สังเกต
อืม
ครับ
ครับ อ่า มีมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับโจ้พูดเราในวงนี้กับเอกครับเราเราพูดกันได้เต็มที่เพราะเป็นวงปิดไม่ได้เผยแพร่ไปข้างนอกนะครับแต่ว่าในการที่จะสื่อสารไปเนี่ยเราเราก็จะจะมีการสกรีนแล้วก็มีการ จัดการเรื่องข้อมูลที่ที่จะสามารถจะสื่อสารได้เพราะว่าเวทีนี้เป็นเวทีวิชาการที่จะสังเคราะห์นะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นและนำไปสู่เรื่องของการบิดเบือนข่าวนี้และมีผลกระทบกับสังคมนะ
ในส่วนของข้อมูลข่าวสารที่เลยนะครับช่วงแรกๆเนี่ยการแพร่ระบาดของโรคโควิดตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ข่าวปลอมมาเยอะมากนะฮะผมในฐานะที่ทำสื่อส่วนกลางด้วยแล้วก็ทำแฟนเพจ Facebook ในท้องถิ่นด้วยเนี่ย
อืม
ก็ทำหน้าที่ก็คือพยายามจะ เรียกว่าคล้ายๆปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานเนาะ คือถ้าข่าวไหนข่าวไหนที่เป็นข่าวปลอมมาเนี่ยเราเรารีบชี้แจงเรารีบเรารีบสอยทิ้งเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าครับ
ครับคือ ทำงานช่วยภาครัฐด้วยส่วนหนึ่งเพราะว่าถ้าต่างคนต่างปล่อยข่าวออกมาเนี่ยนะครับความวุ่นวายมันจะความตื่นตระหนกมันเกิดขึ้นในสังคมขนาดไหนแล้วก็พยายามช่วยแล้วก็พยายามกระตุ้นให้ทางราชการเนี่ยมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวเพื่อให้เกิดข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องนะครับก็ประมาณนี้ที่ที่ทำทำกันอยู่
ครับ
นะครับ
ครับ
แต่ช่วงหลังๆก็ดีขึ้นนะครับเรื่องข่าวปลอมข่าวลวงเนี่ยเริ่มมีความเป็นเอกภาพของข้อมูลข่าวสารจะต้องออกมาจากทางราชการแล้วก็ทางสื่อที่สื่อมืออาชีพนะครับไม่ใช่สื่อแบบโซเชียลมีเดียเฉพาะกิจตั้งขึ้นมา
ครับ อืม ครับ
แค่พาดหัวแล้วก็ ไม่มีเนื้อความไม่มีเนื้อหาข้างในอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็พยายามช่วยตรงนี้ด้วยนะฮะเพื่อจะให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องในหน้าที่ของสื่อด้วยครับ
ครับ พี่เจริญรักเป็นประดับกับฟังจากในส่วนของในภาคอีสานแล้วก็พื้นที่เชื่อมต่ออีสานกับเหนือนะครับอย่างโจ้แล้วก็ เก่งมาแล้วเนี่ย ในในบริบทตรงนี้ มันมันสามารถที่จะจับประเด็นอธิบายกันได้ยังไงบ้างครับพี่เจริญรัตน์ครับ
ครับครับสวัสดีครับเอ่อ ก็ จริงๆถ้า ถ้าฟังจากจากโจ้ปราการนะครับ ประเด็นเรื่องเถียงนาโมเดลเนี่ย ผมว่ามันเป็นเป็นปรากฏการณ์อันหนึ่งนะครับ ที่ ที่มันสะท้อนให้เห็นถึงการใช้ เขาเรียกอะไรการใช้เครื่องมือการการสื่อสารนะครับการสื่อสารที่ มีเจตนา หวังผลในทางการเมือง จริงๆแล้วเนี่ยอันนี้มันชัดเจนตรงที่ว่า จริงๆตอนนี้ถ้าเราตามนะครับการเมืองการเมืองไทยเราเนี่ยมันมันแบ่งขั้วแบ่งฝั่งชัดเจน นะครับการแบ่งขั้วแบ่งฝั่งชัดเจนเนี่ยนะครับบางทีการสื่อสารที่ไม่ระมัดระวังเนี่ยมันก็ถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือในการในในการทำงานทางการเมือง จริงๆถ้าถ้าเราได้คุยกันตั้งแต่แรกนะครับว่า ปัญหาเรื่อง fake news เนี่ยกับปัญหาการสร้างการรู้เท่าทันในการติดตามสื่อเนี่ยมันมันจำเป็นที่จะต้องทำร่วมกันนะครับ ผมว่าในมองในเรื่องของเมื่อกี้ดูในรายละเอียดนะครับดูในรายละเอียดที่ข้อความที่คุณหมอทวีสินพูดเนี่ย ก็เป็นเจตนาเจตนาที่ พยายามจะหาช่องทางนะครับในการที่จะ ป้องกันการเขาเรียกอะไรอ่ะการระบาดของโรคของคนที่กลับมาพื้นที่แล้วก็มันยังไม่มีเขาเรียกอะไรยังไม่มีแพลตฟอร์มยังไม่มีช่องทางในการที่จะรองรับใช่ไหมฮะมันก็เลยใช้ไอตัวเถียงนาโมเดลเนี่ยใช้เถียงนาเนี่ยเป็นที่พักคอยชั่วคราว แต่ทีนี้ว่าพอพอ ออกมาสื่อสารแล้วเนี่ยมันอย่างอย่างที่บอกนะครับว่าไม่ใช่เฉพาะเรื่องเถียงนาโมเดลอย่างเดียวนะครับมันมีอีกหลายๆเรื่องที่ไม่ว่ารัฐบาลเนี่ยจะสื่อสารอะไรก็ออกมาก็ตามดีหรือไม่ดีก็ตามเนี่ยถ้าย้อนกลับไปตอนที่มันมีความขัดแย้งทางการเมืองเนี่ยทุกเรื่องที่ฝั่งหนึ่งสื่อสารออกมาเนี่ยเป็นเรื่องผิดหมดเลย นะฮะถ้าอยู่คนละฝั่งในทางการเมืองอันนี้ผมผมคิดว่าก็เป็นโอกาสอันดีนะฮะที่ที่สื่ออาชีพเนี่ยจะได้จะได้ทำความเข้าใจและขยายความเมื่อสักครู่เนี่ยที่ที่เก่งพูดเนี่ยผมผมค่อนข้างผมเห็นด้วยแล้วก็เคยนำเสนอในเวทีหลายๆครั้งว่า สถานการณ์สถานการณ์ โควิดหรือสถานการณ์ที่มันมีมีความขัดแย้งเนี่ยนะครับมันเป็นโอกาสที่ที่สื่ออาชีพเนี่ยจะได้แสดงบทบาทของตัวเองก็คือการการสร้างความเข้าใจหรือข้อเท็จจริงที่ถูกต้องต่อสังคมซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันจะนำไปสู่เรื่องการสร้างความน่าเชื่อถือ เอ่อเอ่ออย่างเถียงนาโมเดลเนี่ยของของของผมพยายามย้ำนะครับว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ท้าทายของคนในวงการสื่อก็คือว่าไม่ใช่เรื่องของการเสนอความจริงอย่างเดียวนะครับแต่เป็นเรื่องของการสร้างความน่าเชื่อถือนั้นนั้น สิ่งที่ผมพูดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็คือว่าทำอย่างไรเนี่ยสื่อถึงจะเป็นคำว่าเป็นพื้นที่กลางที่จะสามารถนำข้อเท็จจริงเนี่ยนะฮะมามาขยายความมาสร้างความถูกต้องสร้างความชัดเจน เถียงนาโมเดลเนี่ยเป็นเป็นเจตนาดีแต่ปัญหาเรื่องการสื่อสาร อันที่สองก็คือคนสื่อสารเนี่ยก็สื่อสารไม่ครบถ้วนไม่เข้าใจ คือคือมันจะมันต้องสื่อสารละเอียดและเข้าใจมากกว่านี้ไม่อย่างนั้นมันก็จะถูกตีความหรือถูกเอามาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองอันที่สามก็คือว่าอันนี้เนี่ยคือความท้าทายของคนที่อยู่ในแวดวงสื่ออาชีพคือ ประเด็นพวกนี้คุณต้องทำให้มันชัดให้มีความชัดเจนว่าข้อเท็จจริงที่มันถูกต้องคือยังไงเพื่อที่จะทำให้การใช้ fake news ที่มีเขาเรียกอะไรที่มี agenda เนี่ยมันถูกลดลดทอนความ ความสนใจไป อันนี้อันนี้ผมรอบแรกเอางี้ก่อนนะครับ